เก็บผักไปขายตลาดนัดกันค่ะวันนี้ ผักที่เราเน้นปลูกก็จะเป็นผักพวกที่เจริญเติบโตไว โรคและแมลงน้อย ง่ายต่อการดูแลรักษา ใส่ปุ๋ยก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ ฮอร์โมนทำเอง พืชใบหนา แข็งแรง ซื้อไปก็เก็บรักษาได้ทนทาน กินก็รสชาติดี อร่อย ที่สวนเราก็จะเน้นผักหลายๆอย่าง ปลูกผสมผสานกัน เป็นผักพืชสวนครัว มีหลายๆชนิดค่ะ เรามาเก็บผักเขียวกันเลยค่ะ กลุ่มลูกค้าที่ซื้อไปก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าขาประจำ ซื้อไปแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำอีก เพราะว่าร้านของเรามีคุณภาพ ต้องรักษาคุณภาพด้วยนะคะ ผักชีถอนมาดินติดเยอะเลย เดี๋ยวเราแช่น้ำก่อน อันนี้เขย่าเขย่ารากให้เขาสะอาดสะอาดก่อน เดี๋ยวเราก็จะนำกลับบ้านไปล้างอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเอาไปกำ ชั่งโลกรัมนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาถอนขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายนี่ของเราก็ต้นแข็งแรง ฝนตกเมื่อคืนก็ดินจะติดเยอะเลย เก็บพริกด้วยค่ะ มาถึงบ้านแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดอีกทีนึง แล้วเราก็มาชั่งกิโล แล้วเราก็กำกำเป็นมัดๆค่ะ อันนี้ก็จะมีผักโขม ขึ้นช่าย ผักกาดหอม ผักชี ดอกสลิดก็มีค่ะ มีมะม่วง มะม่วงไม่ได้ถ่ายให้ดู เก็บมาตอนมืดค่ะ มีหลายอย่างเลยวันนี้ ก็เก็บกันประจำทุกๆวันค่ะ เกษตรแบบพอเพียงค่ะ รายได้ไม่มากไม่มายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ